มาอีกแล้วครับกับการแกะกล่องหนังสือออนไลน์ ซื้อจากร้านนายทองอินทร์นะครับเนี่ย ก็ซื้อมาเลือกเล่มเดียวแล้วครับคราวนี้เล่มเดียว แต่ราคารวมส่งนี่ ก็เยอะอยู่นะ285 บาทเลย ไม่ใช่ ราคาหนังสือเนี่ย255 บาท แต่ว่ามันก็มีค่าส่งละครับ50 บาท ก็เป็น305คือมันก็ดีตรงที่ช่วงนี้โควิดนะครับ บางคนไม่อยากไปร้านหนังสือ ก็ซื้อของออนไลน์ก็ดีไปอีกแบบ โอเค ผมขอจะวางกล้องก่อนแล้วกัน จะได้แกะกล่องง่ายๆหน่อยเขาก็ห่อดีอยู่นะครับ แกะกล่องเรียบร้อยแล้ว ห่อดีมากเลย มีกันกระแทกให้อย่างดี จากร้านนายทองอินทร์ การซื้อของออนไลน์ก็ดีไปอีกแบบครับ ประหยัดค่าน้ำมัน และค่าเสียเวลา และก็ ไม่ต้องเสี่ยงกับโควิด มันโอ้โห ดูท่าทางจะแกะยากอยู่นะนี่ ผมขอวางกล้องอีกรอบแล้วกัน กรรไกรไม่มี มีดทำครัวก็ได้นะครับ <laughs> โอเค ซื้อมาเล่มหนึ่งก่อน พ่อมดไร้เทียมทาน กับมนตาล้าหลัง เล่มหนึ่งนะครับ
ว้าว
เนื้อเรื่องก็เป็นแนวต่างโลก พระเอกถูกติดร่างแหถูกเวทอัญเชิญมาที่ต่างโลก เขาไม่ได้ตั้งใจจะเชิญพระเอกหรอกครับ คือเขาจะเชิญเพื่อนพระเอกให้มาเป็นผู้กล้าปราบจอมมาร แล้วก็เป็นแนวพระเอกเทพปกปิดพลังไม่ให้ใครรู้ ซึ่งผมก็ชอบแนวนี้มากๆเลย เอาเป็นว่ามีอยู่ทั้งหมด 5 เล่ม ถ้าใครชอบก็ลองไปดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวไปอ่านนิยายก่อนแล้วกัน ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ผมจะมีแกะกล่องอะไรหรือว่าทำอนิเมะอะไร ผมจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับเลย